โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Boss Say Racing นะครับวันนี้ก็ได้ทำการซื้อรถมาใหม่นะครับนี่ครับเป็น C เจ็ดสิบ นะครับนี่นะฮะ ซื้อแบบกระทันหันมากเลยก็คือ เห็นเขาลงขายถูกก็เลยจัดมานะครับ ราคาก็ สองสามพัน นะครับ แต่ว่ามีทุกอย่างครบก็โอเคครับมีโครงมีเครื่องมี นู่นนี่นั่นเรียบ นี่ก็โอเคครับ อันนี้ก็ กะจะปั้นเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ เนี่ยดูก่อนนะครับอ่า นี่เป็นก่อนทำนะครับเป็นสีเขียวเนาะ นี่นะครับดูสภาพก็ตามราคานะครับ รถขับได้นะ นี่นะครับโซนสนิม เอเคดูสนิม โอ้โห ก็ให้ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำนะครับเดี๋ยวจะ ช่วงระหว่างทำก็จะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปแรกสำหรับการเริ่มทำ C นะครับ นี่ C เจ็ดสิบ นะครับเนี่ย ก็จะมาถ่ายดูก่อนนะครับ ก็พวกเทลงเทล่าก็เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำ C ก่อนเดี๋ยวเทล่าไว้ที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะทำ C รัวๆเลยนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็ได้ทำการ ยกเครื่องลงแล้วนะครับนี่ฮะ เมื่อวานผมก็ขับมาเลยนะครับ สามสิบโลก็ไหวโอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าเราจะทำใหม่ฟิตเครื่องใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะทำสีก่อนนะครับนี่นะ จะถอดมาแล้วก็มาขัด ทำสีนะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ที่อยู่ใน C นะครับนี่นะ สภาพก็โอ้โหดูดิ เอช เค ต้องทำความสะอาดนะครับ มีไดสตาร์ทด้วยนะครับสตาร์ทมือ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะฮะ ก็ ลืมถ่ายตอนที่เอามาแรกๆนะครับ ลืมเลยช่วงนี้ยุ่งมากเดี๋ยวจะตัดตัดตอนที่เพื่อนผมขี่ให้ดูแล้วกัน
นี่มันเท่ว่ะ เบรกเบรกเบรก เบรกมาอยู่เลย
นี่ก็นี่มีตะกงตะแกรงหลังนะครับนี่เอาไว้ใส่ของ เวลาแบบว่าออกทงออกทริปอะไรอย่างงี้นะครับ นี่เบาะถังน้ำมัน นี่นะครับ นะ ก็จะทำสีใหม่นะครับ จะจัดทรงใหม่ด้วย นี่เบาะก็จะไปหุ้มใหม่แฮนด์แล้วน่าจะเปลี่ยนแฮนด์ต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละดูดิสภาพ สนิมเกอะ หลอดฟงหลอดไฟอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ส่วนตัวจะตัดท้ายนะครับ จะตัดตรงนี้ออกนะครับ จะทำเป็นโอสคูนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม จุ๊บจุ๊บ